ครับวันนี้เราอยู่ในรายการรสจัดจ้านนะครับ
ครับ โอเคครับวันนี้สปอนเซอร์ของเรานั่นก็คือโค
โค้กนี่เอง้น้ำเหลือแค่นี้ฮะผมกินจนจะหมดแล้วถ่ายตั้งหลายครั้งแล้วมันไม่ค่อยติดนะครับ
ก
ถ้าใครอยากแอคแท็กมาหาเรา
ถ้าใครอยากมีหลายถ้าใครอยากลุ้นโชคก็ ส่งกัน เขียนในไลน์ค้นหาด้วย ID เขียนเลข6449433
แล้วมาเล่นเกมด้วยกันครับ
แล้วคุณก็จะลุ้นโชคได้มากินข้าวที่บ้านกับพวกเรา
ผมจะให้ทองคำคุณคนละก้อนครับ
ผมได้เอ้ยไม่เอาดีกว่า
ทองคำช็อกโกแลตนะครับ
ทองคำเหลืองอร่ามครับอาเธอร์เพิ่งไปผลิตออกมาตะกี้เนี่ย
นะแล้วหนูถ้าหนูไม่ให้เขาเขาจะถ้าหนูไม่ให้เขาเขาบอกเฮ้ยเฮ้ยนี่
เปล่าดิ
fuck you
นี่ไงแล้วเรา
ไม่ fuck
เนี่ยอะไรเหลืองๆเลยไหมขี้จากตูดเรานี่แหละ
ถูกต้อง ทองคำที่ผลิตได้เองอ่ะ
ขี้จากตูดเราเอง นี่คือขี้จากตูดเรานะครับ
เป็นก้อนๆเลยสีเหลือ้ง
ก อนๆเลยก้อนๆเหลืองๆครับ
ก็เหลืองๆออกดำนิดนึง
จะออกตอนเช้าๆทุกวัน
ส่งกันมานะครับเร็วๆนะ
แล้วผมจะไลน์แอคไลน์มา
นี่นะ
แล้วมาเล่นเกมเมื่อใครตอบคำถามถูก
เลข
ทั้งหมด5 ข้อครับ
6 6 4 4 9 4 3 3ตอบคำถาม5ข้อแล้วคุณก็จะได้ลุ้นรางวัลมากินข้าวไม่ใช่
ขี้นี่เอง
คุณจะได้มีรางวัลมากินข้าวกับที่บ้านพร้อมพวกเรานะครับ
ยูฮู
รีบส่งกันมานะครับที่นี่เดี๋ยวนะ
มาเรามาชิมอาหารกันดีกว่าครับ คุณครับกุ้งหมดแล้วนะครับ
คุณแทบ
ถ่ายตั้งหลายครั้งจนกุ้งหมดแล้วนะครับพี่
จะไปบอกเขาทำไมล่ะ
ถ่ายจนก็ถ่ายไม่ค่อยติดนะคะก็เลยกินกุ้งให้หมดเลย จะไม่ต้องถ่ายกุ้ง ไส้กรอกที่ผมชอบ
คุณต้อง ผมโปรโมทร้านเจ๊อ้อยให้ด้วยครับ ร้านเจ๊อ้อยเขาไม่ได้ค่อยโปรโมทนะ
ร้านเจ๊อ้อยสกอย
ครับ สกอยเฟียแบบ
แต่มันโดนอ่ะ อ๋อ
เจ๊อ้อยสกอยเฟีย
ผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าผมเป็นแผลนะครับผม
บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนี่
ก็มันยังไม่ถ่ายไม่เหลือจบแล้ว
เอ็กซิเดนครับบอก เกิดอุบัติเหตุครับ
จะจ้าครับ
มีหมาซ่าตัวหนึ่งมันมา
ผมเป็นนักเรียนคีย์บอร์ดครับนักเรียนคีย์บอร์ด
เจ๊ก็บอกจะมีหมาซ่าตัวหนึ่งมันมาทาบรุ่นกับผม
<laughs> นี่ครับ มีหมาซักนะครับมาข้ามดูหน่อยกันครับกัดแผลได้เลือดเลย
ของคุณพ่อครับดูครับโชว์ให้เขาดูครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์ก็ตกหรอก
ปากครับปากเขาโดนครับ
เธอโดนที่ปาก
ตักแก๊สเขาโดนที่ก้นครับ โดนที่ตูดรู้จักไหมครับ ขี้เน้นๆเลือดกระจาย
อ้วกครับ
นี่เหรอพวกมันไส้กรอก
ได้ เราเล่น น้ำ
แล้วอยากเจอตัวจริง ปีหน้าเจอกันที่ Impact เมืองทองธานี งานไบค์ ถ้าบูธนิดถ้าผมยังไม่มาเจอกันได้รางปั่นจักรยานแล้วผมก็จะเจอคุณแล้วคุณก็จะเจอผมแล้วคุณก็ได้ปั่นจักรยานเล่นกับผมได้ที่ Impact เมืองทองธานีวันเฮ้ย
แต่ผมไม่ได้ไปนะครับ
Impact เมืองทองธานีล็อกที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่คุณได้เจอผมผมได้เจอคุณแล้วคุณก็จะได้มาปั่นจักรยานผมได้ที่ Impact เมืองทองธานีงานไบค์ครับ
บอกกี่ครั้งแล้วเนี่ยไอ้มุงทองธานีเนี่ย
อ้าวก็ใช่ไงสองครั้ง แล้วคุณก็จะเจอเพื่อนผมอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิง แลบยอถ้าคุณมีไลน์ผมจะเปิดผมจะส่งรูปเขาไปให้ดูนะครับ
เพื่อนคุณชื่ออะไรผู้หญิง
ฟ้า อุ้ย
ทำดีๆอาเธอร์น่ะมันไอ้นี่จังเลยเนี่ย เออจังเลยนะลูก
บักย่าออกจากกรงก่อน
แล้วก็ ถ้าเป็นของลายของผมผมก็ต้องเอาคำถามของผมนะครับถ้าเป็นลายของคุณเซอร์ก็เป็นคำถามของคุณเซอร์นะครับจะสับสนกันนะครับ ก็ตอนถ่ายเสร็จอะค่อยบอก
แล้วรายการนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ part ที่2นะครับสวัสดีครับ
กินข้าวกันข้าว